สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะแอปเปิลต้นนี้ ลงรถเมล์เมื่อกี้นี้นะคะ ลงรถเมล์ <laughs> อยู่ป้ายรถเมล์ค่ะทุกคนดก ค่ะแอปเปิ้ล ดูค่ะทุกคน ดกมากเลย ป้าดเป็นพวง เยอะมาก ดกจริงค่ะทุกคน โอ้ ดกประหลับประเหลือ ดกจริงๆค่ะทุกคน ถ่าย เอาโทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายคลิปช็อตดูค่ะ ไปค่ะ ข้ามสะพานหรือจะข้ามตรงนี้ข้ามสะพานดีไหม โอ้ยสะออน สะออนแอปเปิลเต็มต้นเลย ขึ้นสะพานดีกว่า ไหนข้ามตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องขึ้นสะพาน โอ้ยรถเยอะ เดี๋ยวเดินไปข้ามตรงโน้นโอ้ยหล่นทิ้งหมดเลยทุกคน ดูค่ะ โอ้ย ดกมาก แดงเต็มต้นเลย วันนี้บรรยากาศดีนะคะทุกคน อากาศดีมาก อากาศร้อน อันนี้ถนนใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปทะเล เดี๋ยวจะเดินไปทะเล รอให้รถไป นะคะ บรรยากาศดีมากโอ้ยแอปเปิลต้นโน้นแม่เต็มต้นเลย โอ้แพรค่ะทุกคน อันนี้แพร แต่ลูกเล็ก ดกมากทุกคนดูค่ะ ป๊าด ดกมากเลย ดูค่ะ ดูค่ะเป็นพวงเลย ป๊าด หลายคักหลายแน่ แพรนะคะทำไมมันลูกเล็กเงี้ย นี่ค่ะเขาปลูกไว้นะ ดกมาก ดูค่ะ มีแต่ลูกแพร เป็นช่อเลย ใช่ค่ะ โอ้ยแอปเปิลต้นบ้านโน้น เต็มต้นเลย ที่แดงไปหมด แพรดกทุกต้นเลยค่ะทุกคน อันนี้ทางเดินไปทะเลนะคะ ป๊าดพี่น้อง ดูแพรค่ะ ดกเต็มต้นเลย ดกทุกกิ่ง โอ้โห ดูค่ะ ป๊าด ติดโถ ดกได้ดกดี ดกจริงค่ะ ป๊าด ไปค่ะ ไปทะเลกัน คิดถึงทะเล เดินไปทะเล แอปเปิลดกดกแพรก็ดกพี่น้อง เลิกงานแล้ว หาสักคลิปค่ะ ถ่ายวันต่อวันค่ะพี่น้อง ต้นไม้นี่สวย มาออกตรงต้นแอปเปิลดกๆนี้เอง ตะวันร้อนค่ะทุกคน 20 องศา นี่ใส่เสื้อแขนยาว ต้องเอาเสื้อออก ดูแอปเปิลค่ะ โอ้ คิดถึงจังเลย น้องหงส์น้องห่าน โอ้ย พี่น้อง แอปเปิลเพิ่นหล่นเต็มดินเลยค่ะ เขาไม่กินเนาะ ดูค่ะ ดกดก ป๊าด โอ้ นี่เขาถมดินแล้วนะคะเนี่ย โอ้ บรรยากาศ โอ้โห ทำเป็นทางไอ้นี่ใหม่ โอ้ย หงส์เยอะมากเลยทุกคน ดูค่ะ ให้ขาวไปหมดเลย ไกลๆ นู้น ดูค่ะ เยอะมาก ไปดีบ่ เดินไปมันก็ไกลเด้ ไม่ ดูแอปเปิ้ลต้นเล็ก เอาแอปเปิ้ลกินสักลูกค่ะพี่น้อง ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ปีนี้ นี่นะคะ ก็ยังมีอยู่ ใส <laughs> ทางนี้เขาก็กั้นนะคะ โอ้ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ เดินทางนี้ โอ้ ลงคลิปดีกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ชมบรรยากาศค่ะ ชมแอปเปิล ชมแพรนะคะ Thank you to everyone. ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ